จับเลย เดี๋ยวงามอู้ตัวนี้ตัวงามเนาะ
โอ้ ปั๊บ อ่ะจับโอ้
ใส่งามบักใหญ่เลยเลยนี่
เดี๋ยวไม่เว้า
โอ้ ใหญ่แห้ง
โอ้ยขิน
ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง เอาดุดดุดเอาเอา
โอ้ ทะเลใส่
ได้บ่นะธนิต เอา
สวัสดีครับ เจอกันกับเฮานะครับผม เจอกันกับเฮา มามื้อนี้มาหาคนเด้อครับผม มื้อนี้ใส่เสียงพากย์เอาเด้อครับเพราะว่า คลิปวิดีโอประมาณ2นาทีบ่มีเสียงเด้อครับ ก็อาจจะเจอปัญหาจากการสายไมค์หลวมนะครับผมก็เลยมาใส่เสียงเอา นี่แรกๆนี้ บ่าวรถเจอกบก่อนเด้อครับผมบ่าวรถเจอกบ สาวกิมตะคุบไรตะคุบได้มาเด้อครับประมาณ2นาทีเด้อครับบ่มีเสียง นี่ก็สวัสดีพี่น้องนะครับผม นี่ กบตัวแรก นี่ตัวที่สองนี่ก็เจอตัวนี้ สาวจิมเป็นคนเจอนะครับ นี่กบไงนะครับผม กำลังงัดกำลังงัดพี่น้องกบไงนะครับผม ของแท้นะครับมื้อนี้เฮามาทาง อำเภอกระสังเนาะ มื้อนี้มาทางอำเภอกระสังนะครับผม นี่ขอโทษขออภัยด้วยครับผมช่วงแรกประมาณ2นาทีคลิปบ่มีเสียง นี่ภาพอาจจะไวๆจักหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นไงคูนะครับผม2ตัวเลยอยู่ใกล้กัน นี่ตัวนี้อยู่ ในคูด้วยครับผม ตัวที่สอง
เจออีกแล้วหนึ่งไง
มาพออีกแล้วค่ะพี่น้อง
เมียผู้ใดคือเก่ง
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ โอ้อยู่ไก่สะเด้อ
สาได้
ไก่สะเด้อ ก็อยู่ลึกเถอะ
โอ้โหหมกไงเลย
เมียนบ่
ออกแล้ว
เนาะบอกหรอ
ออกบ่ เป็นหูโจออกโอ้ยานออกอยู่
ออกแล้ว
ออกอีหลี
โอ้ยออกไปใส่หลัง
ออกอีหลีออกจอย
โอ้ถ้าพูดกับพ่อคือกันเอา ทั้งนี้กับพ่อคือกัน
พ่อแม่ต้นนิดบ่
แม่พ่อ ตอนนี้ท่านพ่ออายุ00อยู่ เคลียร์จนว่าฟ้า
ทั้งปีกับพ่อ
ทั้งนี้กับพ่อกันเอาครับ คือละไง
โอ้
เลย
นี่มึงไกลๆเนาะ เคาะปุ๊กปุ๊กปุ๊ก พี่
ใหญ่เลยบ่
บ่อยู่คือเก่า อยู่บ่
จักแล้ว ถ้าปิดเขาต้องอยู่ไหม ถ้าปิด
เนาะ ไงเขาปิดอยู่ดะ
อยู่ อยู่ เห็นโตอยู่ เห็นอยู่ เห็นอยู่ เห็นโตอยู่ อันนี้นะ เดี๋ยวให้เบิ่งนำแน่เบียบ
นี่ อุ้ย ตัวบักงามเลย
โอ้ย ตัวพี่ใหญ่กว่า ตัวนี้ใหญ่กว่านี่ ไอ้ บ่าวรถเจอแล้ว
มาชมกบ
สาวนิดติ โอ้โห ไงกบอยู่สาวนิด
ใส่
เออ
ทั้งสองสิ
โอ้ เคลียร์ไป
อย่าป่าวปาก
อย่าปากเขาสิตื่น
เออ เขาตื่นแล้วค่ะ
อย่าปากคนเขาสิฮู้ว่าเฮาบ่ทันเห็นกบนำเพิ่น
โอ้ย
เหลี่ยมก้อนมือนี่
บ่ เขากำลังลง กบกำลังลงไง
เออ งาม อ่ะ สวยๆ เลย
จับไปเลย กบกำลังลงไงเนาะ
สวยๆ บ่ใหญ่ปานใดเนาะ ใส่บัวออกเลย
ปากไงเบิ่ง
บ่ นี่ปากมัน
นะ ยิบบักใหญ่เลยเด้นี่
นี่ ห้อยปาก
สงสัยใหญ่ที่สุดในอำเภอเลยนี่
นะ
มันสิโดด
เอ้า แม่นบ่
โดดก็บ่เป็นไสดอกแกนตัวนี้ บักใหญ่เลยเด้นี่
เดี๋ยวเว้า
โอ้โห
ใหญ่แฮง
โอ้ย ขิน ตาย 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 ตาย
ใหญ่แฮง ใหญ่แฮง
อีบ เท่านี้ตื่นเต้น
ปาด เบิ่งแต่ฮูเขาก็ฮู เบิ่งแต่ฮูไง
โอ้ย พ่อแม่ เกิดมาเคยพ้อ อุสัน
กบใหญ่ กบใหญ่
ปาด
ใหญ่แฮง
กบยักษ์ กบยักษ์
เป็นกิโลบ่คือนี่
โอ้ย อีพ่อแม่
อีบ เป็นกิโล
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อีหลี ใหญ่คัก นันทนิต เพชรโลด
เอาเลยเนาะ เอาเลยเนาะ พี่ไอ้ เอาเลยเนาะ
เอาเลย เอาเลย ใหญ่แฮงพุ้นล่ะ โอ้ย แม่กบ
มันอยู่จังใด นี่คนหมาน
คนหมาน
ตัวแรกได้ตัวใหญ่เลยค่ะ
เอาคุยแล้ว คุยแล้ว
โอ้ย ง่ายแหม
ใหญ่คัก
เคียงให้แตกเลย
เออ เคียงให้แตกปูเลย
โอ้ย
ใหญ่คัก
ใหญ่กว่าหนาเนาะ
สุดยอด สุดยอด
ขาวกว่าหนาคนแฮง
โอ้ย ใหญ่กว่าหนา
กบหมอบ
โอ้ เห็นบ่นี่พี่น้อง
ส่ำนี้ 10 โตเด้อ สิส่ำของสาวนิดตัวหนึ่ง
<laughs> สาวนิดหมากบใหญ่
เออ สาวนิดหมากบใหญ่
ป๊าบ นี่แหละกบหมอบ
บ่ กบหมอบ กบหมอบ เออ บ่าวรถหิ้วกบมา แข้งข้างหนึ่งมาเลย นักกบ
แขนลอยเลยว่ะ
แขนลอยมาเลย <laughs> เจอกบอีสานแขนเข็ดเลยเนาะ
ใหญ่กว่าเหนือบ่
เออ เห็นได้กบเหนือ ส่ำนี้บ่ ฮะ
หลายเติบ
หลายเติบ
มามันปรุงเลย มันบ่ปรุงเพราะมันเห็นโตมันอยู่
ไงบ่เลิกเนาะ
มันบ่เป็นง่ายปูด
เป็นแต่หูจังปองเลยนะ
ให้เพิ่นบ่เลิก
มีสองหัว
ตัวใหญ่บ่ครับ
ตัวงามอยู่
กำลังไปตาหัก
ใหญ่อยู่นี่รุ่นกำลังดีๆ
อ่ะถ่ายรูป ปั๊บ สวยงาม ตัวที่6
ไงแล้ว เฟื่องไว้นี่ค่อนข้างเคลียร์ยากเด้อครับนี่เพราะว่าเพิ่นเป็นเฟื่องแบบเขาเกี่ยวมือ จับจุดยาก ต้องคนเก่งอีหลีนี่เก่งแบบเขานี่จังสิพอนี่
โอ้ยแล้วค่ะ ตัวที่7 นี่
เป็นแบบนี้นะ
เกาะปุ๊บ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 
มือตบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อีหลี
อีหลี
ตัวใหญ่พร้อม
ตัวงามพอเห็นบ่
มันสะดุ้งแล้วป้า
เมื่อตาแล้วเมื่อตาแล้วเอาเด้อระวังด้วย
ไปเร็วไป หาเอา พี่ให้พี่
มือตา
ตากระโดดเลย
มอง
มื่นตาละเด้อ
ตาละเด้อว่าท่านได้สูนอยู่
ผู้แสดงช่องอีสานพาลุยกำลังลงมา พูด
นี่ได้แต่โกบเขียดว่าได้
แต่ตะโกบมัน
ตัว
นักแสดงช่องอีสานพาลุยกำลังหิวสังขารลงมาแล้วพูดจุ้ยไก่ <laughs> อ้าวโคตรเถ่าพอแล้ววะทีนี้
ง่ายเทง่ายเท
ง่ายเท
เพราะว่ามันติด
ตบเบิ่งบ่รถ
โอ้โห
ให้ตบแบบเนี้ย
ตีเบิดแล้ว
ตื่นเด้ออะไรคุก
ไปล่ะนางเอกช่องอีสานพาลุยมาเร็ว
เอกว่าเบิ่ง
ยังยืนเห็นแล้ว จักแล้วโอ้โหอยู่ในดินคุณเนาะ
ต้องใหญ่อยู่
โอ้ย ผู้แสดงช่องอีสานพาลุยกำลังลงมา
เป็นลม
เอาเบิ่งเอาอยู่บนไหนเอาบ่ลองบอกด้วยเอาให้หาเองเอา
หากันนะ
ให้หาเบิ่งเอาอยู่ไสเอา
หาไปพุ่นไปพุ่น
เอาให้หาเอา
ไปพุ่นไปพุ่น
เอาหาเบิ่งเอา
นี่
ให้มันโตเบิ่งดู
ตบจนแปะเบิดเนาะ
แปะมันปู
นี่นะ
เนี่ยเอาเปิด
นั่นแหละ
น้ำไปทางใดบัดนี้
เดี๋ยวดู
แม่นบ่
โอ้
เท่เห็นนอน
เออพี่
เกี่ยวเกี่ยวอ๋อเกี่ยว
ย้ำย้ำเนี่ย
ใส่เกี่ยว
ได้
มือตาแล้วนั่น
กำลังงาม
มันใหญ่ปานใด
ไม่จำเป็น
ครับ
ลงมากก็ได้จับเลย ดี
ลุกแล้ว
ถ้ากบใหญ่ไปเขาหู เอามันปูดนะแม่
เออมันน้อยๆมันน้อยๆกันเลย
เหมือนแบบ
มันเอง นี่ เขียดที่หมู
ว่าแต่หูกระปู
เอามือจกไปมันเลิกมา
ว่าที่แท้เป็นกบ
เอามือจกมันเลิกแม่นี่ก็เลยเห็นอันนี้
เออก็เป็นฝาไงอยู่เว้ย
เห็นฟ้าง่ายเพิ่นอยู่ที่นายอยู่พี่ บ่ใหญ่
ตัวไม่ใหญ่แต่ยังไงก็คือกบ
มาลงมาเลยกับพ่อเลยเห็น
โคตรหมานเนี่ย
คนหมันแล้ว ว่าแต่หูปู
มันคือเป็นน้ำ
จังว่าเป็นน้ำนะ
แต่ไปโจกถึงตัวเขาก็เป็นน้ำไปแล้ว
หน้าเหี่ยวถือมันเนาะ ว่าแต่หูปูจกเหรียญ
ตรวจเราเลย
อือฮะ บ่ใหญ่ปานใดเด้
ขยับแล้ว
นี่จะเป็นไร
ขยับขึ้นมาเลย
เขียนหมูบ่
อื
คือโตเขียว
ม
ไงก็เขียนหมูอยู่
เนี่ยค่ะ กบหน่อย เหนียวอู้อู้อู้
กบอยู่นี่แต่ว่าจับจุดบ่ค่อยถือ
มันต้องให้มันเคลียร์
ใช่ อู้หูกระปูไง
เอาอันนี้ ผู้ทั้งอันนี้ไว้ นี่หูโจโวเห็น เห็นหอยเพิ่นอุ
ตัวใหญ่ตัวนี้ไหม้
ย
บักใหญ่บักใหญ่งามๆเลย
งาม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  มาแต่ตัวน้อย
งามงาม
เพิ่นนอนรับ
เอาละ
นอนรับบ่ทันมื้อ
จับเลย
มา
เดี๋ยวงามอู้ตัวนี้ตัวงามเนาะ
โอ้ย
ดูนะ
ปาด
ส่งงามเลยตัวนี้ เรื่องอลามเลย
ตัวใหญ่เติบค่ะ ตัวที่8มันๆแล้วค่ะมัน
มือมันเป็น ตัวนะ8 ตัว
8ตัว
มือนี้เป็นเฟื่องขึ้นเปิดเกี่ยวมือเด้อครับผม ข้างๆที่มีน้ำ เฟื่องเพิ่นเกี่ยวมือบนเกี่ยวรถถ้าเกี่ยวรถนี่โอ้ยหามวนเลย แต่เกี่ยวมือนี่เขาสิจับจุดยากจักหน่อย พอเฟื่องก็จะอยู่ทั่วเลย นี่ครับ
มาพี่น้อง ตัวที่เก่าของเฮาค่ะ
มาอีกแล้ว
หมารัวๆเลยค่ะ เคลียร์ฟ้าไงเพิ่นเปิดแล้วได้
เคลียร์แล้วนะเปิดแล้วนะ
ดังป๊อกแล้ว เพิ่นบ่เป็นไงหรอกค่ะ เฮา เคลียร์พอเคลียร์ถือเพิ่นนะ
กบตัวกำลังงามๆเลยเนาะ
เคลียร์ถือฟ้าไงเพิ่น
ขยับแล้วขยับแล้ว
โอ้ย ตัวงามๆดิ
จับแล้ว
จับเฮ้ย
กบหู
ไงเพิ่นเนี่ยดึงหอยเพิ่น เถือ
ตัวที่ใดแล้ว
ตัวที่9
ตัวที่9
มัน
กบงานนั่นนี่ก็หลายเลยเนาะถือว่ามีหลายนะพี่น้องนี่งานนั่นนี่ แต่ว่าเสียแต่ว่าเป็นเฟืองที่เพิ่นเกี่ยวมือกันแหละ
หลายเสีย
เป็นหน้าเกี่ยวมือเลยหายากจักหน่อย แต่ก็ยังหาได้อยู่ครับยังหาได้อยู่ อีกแล้วพี่น้อง
มา ตัวที่ 10อยู่ใกล้ๆกันเลยจ้ะ
อี ใกล้ๆกันเลยตัวนี้
นี่โอ้ยตัวงาม
โอ้ระวังเด้อระวังเด้อจับเลยเด้อจับเลย
มือตาบ่
เพราะว่าเขาคือยังตาลายสิกระโดดเลยนี่
เดี๋ยวบ่ทันได้ บ่โดดดอก
อยู่ไกลน้ำเด้
จับเลยจังได้บ่ทันได้เปิดง่ายอยู่ เดี๋ยวเด้อ เพิ่นยังหลับอยู่ อ่ะจับโลด
มา
โอ
ใส่งาม
้ย ตัวที่10 จ้า
ใส่งามงาม10 ตัวแล้วมานี่
ปาดอยู่ไกลๆกันเลยค่ะ
กำลังเป็นน้ำด้วยพี่น้อง คือ ส่วนมากได้แต่กบเด้อครับมันเขียดบ่ค่อยมีเนาะ
เขียดบ่มีเลย
เขียดบ่ค่อยมี กบก็ส่วนหลายเลย
เขียดมีน้อยคูบบ่ทัน
พอแรงแล้วพี่น้อง ลุ้นกันเรื่อยๆเด้อครับผมก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปเด้อครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะ
เจ้านิดไว้ทางใด
สนิทเข้ายางไว้ทั้งพูด นี่ก็มากับสาวนิดบาวโลดพี่น้อง แล้วก็เมียสาวนิดคนนึง
ไปคนละมุมคนละแจ
ไปคนละมุมอยู่ตอนนี้ใกล้ๆกันนี่แหละแต่หาคนละบ่อน
ไอ้ให้นี่เลย
โอ้ตกคักๆให้อยู่บ่
โอ้ หมูต้องสงสัย
อย่ามันออกอยู่เด้อ
ออกระบบใหญ่
ว่ามันออก
ของง่ายกบเด้อจ้ะ
เอาเปิดเบิ่ง ออกแล้ว
แต่ว่า
ออกแล้ว
โอ
นั่นอีห้ลี
ยเสียดาย
ไปจอย
นี่ไงเลย
ไปจ่อย
ตัวงามอยู่เนาะนั่นเนาะ
สงสัยหนีน้ำผู้เบาเนาะ
ไง
นี่แล้วยินน้ำมูนี่เหรอครับ
หนีน้ำผู้เบาแล้ว
อ้าวมันออกอยู่แถวนี้
เปียกอีหมู ตัวน้อยๆพี่น้องนี่ตัวใหญ่ค่ะ
ตัวนี้ใหญ่ครับ
แม่กับลูกบ่
กบเต้น ครบ10ตัวพี่น้องมื้อนี้
มันอยู่เนาะ
ถือว่าหมานอยู่ครับ10ตัว ตัวงามๆอยู่ เอานิด
ไหน
ทิมตัวลงมานิด เบบ
ทิ่มตัวลงนะ
ต้นผู้เลยวะ หาจ่อย
หายจ่อย
นี่
เออ
โมโมโม
เขียด
ไม่ได้โม
บ่ได้โม
ขี้คุย เขียดขี้คุย
พี่มาเอาเขียดใหญ่ดีกว่า
นี่เขียดใหญ่นี่
เอากบพุ่น
ให้เขียดใหญ่
นี่ดิ เห็นว่าเอาหม้องไหนเอา
เออนี่วะ
แน่นนั่นแหละ
โอ้นี่เป็นปูตัวนี้
งั้นบ่
เอาเขียดใหญ่ค่ะ โอ้ยก็ห้อยข้างกบนี่เนาะ
ไปพูดนะบ้าไปพูด
งับงับ
ตัวใหญ่ให้ตัวน้อย
อู้ยบ่ล้มหอนนิ้ว
บ่แน่ได้เขา
<laughs> หน่อยหลาย
บ่แน่เด้อ
อาจสิง่ายหน่อย
อาจจะ ทั้งป้อง
เฮ้อ
มันแมนบ่ล่ะแม่นกระปู้
อยู่เด้อ แม่น
อู้
แหมกบ
แม่น
อยู่ลุ่ม
อยู่เด่น
ละ
พุ่นพี่
โอ้น่ะดีนะ
นั่นเด้
เดี๋ยวเกี่ยวอ่ะ
หูหน่อยอะเถอะ
เกี่ยวเปิดแม่เขา
มัน งามอยู่เด้อล่ะ
อืม
กบบ่
กบ
โอ้แบบ
นี่ก็เขียดจักหน่อยนี่แหละ
หาเก่งอยู่เด้อล่ะเนาะ
ลูกพี่เขียดอีโม แม่นบ่
โอ้จับจังซั่นติสาว
ผู้หน่อย
อย่างใหญ่ เธอสุดยอด
สวยๆ ตัวสุดท้าย ตัวปิดจอบเด้อค่ะ เป็นลมแล้ว
เตะขวดออกอีกเอ๊ะ
ปั๊บนั่นแหละ
ได้หรอวะคือ ขี้เตะขี้แตน
ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนเดี๋ยวสิจับยากอยู่
ตัวที่เจ็ดเนาะ
นั่นน่ะครูฮะ
วันนี้ได้เจ็ดตัวเด้อจ้ะ
มันก็คู่มือ
มันก็พวกเลย
มันตัวสมือ
มันตกไงน้ำเด้อ
มันตัวเงี้ยนะ
เขียดเขียด
เห็นบ่
เขาภูมิใจเสมอครับ
งานนี้มีเขียด
ลาย กบตัวนี้
กบก็มีตัวบักใหญ่ตัวหนึ่ง
มันสิบ่มีคู่มันอยู่บ่
เอาดูดเอา
เอาว่ะ โอ้ โห
โอ้
ทะเลใส่เลยว่าหัน
ได้บ่นัทนิด
ได้
ได้
ขี่แตกแล้วว่านัทนิดจับได้
คนได้ขี่แตกดิ ทำไมกบ
นั่นนั่นเร็วเอา
นั่น
เฮ้ย ว้าเด็กได้อ่ะ
เห็นเขียดแล้วแตวแตกเลยวะ
โอ้โห ใช่
นั่นเออ หมองนี้ส่งมีเขียดเนาะ
โอ้งานนี่เขียด เป็นบางงานบ่
เป็นละงานละหม่อนก็มีละหม่อนก็บ่มีเขียดเด้
พอไอ้จ้อย
ใช่ไง นี่ดิเจ้าแววอยู่นี่
นี่ นี่เคลียร์ไปแม่เด้งออกเลยไหม
จากสาระแต่เป็นไงโกกระดิ่งขึ้นเลยเลย
เคลียร์ไปเคลียร์มาพอไงกบผันน้อยๆนี่ห้อยข้างเพิ่นดือ
ไหน
น้อยๆหนึ่งนี่ ก็เลยว่าเอ้าไงกบมาแต่ไสกันนี่ อันนี้เนาะแผลเนาะหูนี่แหละนี่
แม่นแม่น ตัวนั้นเห็นแล้ว
ว้าว ว้ายว้ายว้าย
ติดทับกล่องแล้วเอาเลย
ใส่
อยู่หันแหละ อยู่ในหันละเปิดหารถมันบ่มีน้ำหรอกแถวนี้ เปิดหา เออ
เด็กบ่เนาะ
เออ
นี่พอแล้วพอแล้วโอ้
ได้อยู่ กระโดดไวครับโอ้ซ้ำกันเลยกับตัวหนึ่ง
ไว้ค่ะไว้เนี่ย
ไว้นี่
เห็นหูมันเลย
นี่ไง
เอานั่นใส่
อย่าง
ไป
เอาครบกันแล้ว
ไป
นี่
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันเลย
เนาะ
นั่นดีขยับร่างกายแล้ว
นะเดี๋ยวโดดเร็วเร็วเด้
รุ่นเดียวกันเด้อนี่ โอ้
โอ้ใหญ่กว่าอยู่นี่
อยู่นี่
ใหญ่กว่าอยู่
เดี๋ยว
ใหญ่กว่าสุดโตเลยนี่ ของให้นี่นะ
ใหญ่กว่าอยู่ ชนะเบารถอยู่
สามตัวเลยได้งานนี่เนาะ
ผมได้ของเลย
ของแท้ง่ายกู
นี่อุดปูดเลยนี่ อุดปูดเลย
แน่นอน
ของแท้แน่
ใส่ดีตัวแล้วสี่วันนี้
เด้
ของแท้
ปูดแล้วแม่
โอ้เออนี่ตัวนี้
ของแท้
น้ำไปทางไหนน้ำมาทางที่
ปูแท้เลย
แท้
โอ้พี่
โอ้มา
ขยับขยับ ยกกระโคงเนี่ยนะ
แสงแล้วแสงแล้ว
โอ้ยเนี่ยผมหัว
เอ้ยจะเป็นไงเด้อีโพ
อยู่ในเฟื่อกันแล้วหา
ทางไหน
พี่น้ำดอก
เออ
สวัสดีค่ะ พี่คอย ใส่บิ๊กเบิ้ม
ใจแห้งคัก
เอา พูด เอา ตายแล้ววะกบขี้แตกแล้ววะ ว่าได้ซ้ำ ว่าได้อยู่ตัวนี้ แน่นอนของเขาอยู่ตัวนี้
เขียดหมู ไปพี่น้อง
ผลงานเราวันนี้พี่น้องอ่ะ
แทบเป็นลม
แทบเป็นลมแดดแห้งเลย
แดดค่ะ
เอามาเห็นดอกของดี
โชว์ของใหญ่
ของดีอยู่ในนี่
ของดีอยู่ในพุ่น
ดับมือปือ
มื้อนี้สาวนิดมาเลยพี่น้องได้จะได้8บ่
ได้8
8เต็มแต่ว่า ตัวนึงใหญ่แห้ง
ใหญ่คักใหญ่
ใหญ่บ่ใหญ่เขาเบิ่งในคลิปบ่ได้พี่น้องผมบ่บอกหรอก นี่ตัวนี้ได้เท่าไหร่12 1โลนึงตัวนี้เนาะ แล้วมีแต่ใส่แบบพอดีพองามเลยครับ งาม หมานที่เก่าครับผมมื้อนี้ ไปเมื่อวานก็ไปสู่ปลามื้อพูนก็ไปหากบเนาะมื้อนี้มาหากบกับมานี่แล้วมื้ออื่นเฮาก็
หากบ
น่าสิหากบคือเก่าเนาะสนิทเนาะแม่นครับผมสนิทกำลังมัน
ของเราหลุดกำลังมัน นะ
หากบหาเขียดคือเก่า
ช่วงนี้หน้ากำลังเริ่มแหลน้ำหนักกำลังขึ้น
นาเริ่มเลย <laughs> นาแลนาดำนากำ
อ่ะบอกให้แน่ครับ
ปะเอา กะ ฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะก็ขอบคุณค่ะพี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดติดตามจ้ะที่เป็นกำลังใจให้ เอาทั้งสี่คนเนาะค่ะจ้ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คลิปหน้าเสียตัวใหญ่กว่านี้
แม่นใหญ่กว่านี้ก็
โอ้ยยังนี่ก็เต่า
กบเลี้ยงกันแล้ว
<laughs> เตากันสิ
ว่าอันนี้